ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะคุณผู้ชมคะยังจำแซนดี้กันได้ไหมคะนักแข่งสุดหล่อของเรา
ค่ะ โอ้โหจำได้สิคะแฟนของเราสองคน
ใช่แล้วก็แฟนของเราแฟนคลับของเราสองคนนะคะแล้วก็มาออกรายการเราเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยน้องแซนดี้เนี่ยก็บอกกับปอกับพี่หมีบอกว่าตอนนั้นเนี่ยอยากจะคว้าแชมป์ เอฟทรี
ค่ะ
นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้แล้วนะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยก็รอที่จะคว้าแชมป์ จี พีทู
ค่ะ
อยู่เพื่อที่จะได้ก้าวไปสู่ เอฟ วันอ่า
ใช่ค่ะก็วันนี้นะคะแซนดี้เนี่ยเขามาฝากข่าวคราวว่ามาดูผลงานของเขาว่าผลงานของเขาที่เคยตั้งเป้าไว้เป็นยังไงและประสบความสำเร็จหรือไม่นะคะเรามีสกู๊ปของแซนดี้มาฝากไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผลงานล่าสุดนะครับก็ดีมากเลยนะครับสามสนามที่ผ่านมาผมได้ double แชมป์ทุกสนามเลยนะครับแรกวันเสาร์แล้วก็ race ที่สองวันวันอาทิตย์นะครับ ใช่ครับตอนนี้ผมก็เป็นแชมป์ F สาม ของยุโรปนะครับดีใจมากเลยที่ได้แชมป์ในรายการนี้และก็ ตอนนี้เราจะพยายามให้ดีที่สุดสำหรับอนาคตนะครับ ปีนี้เหลืออีกหนึ่งสนามนะครับที่ประเทศสเปนนะครับชื่อ Circuit de Catalunya นะครับ สนามสุดท้ายผมก็จะพยายามได้แชมป์นะครับเพราะว่ายังเหลือแชมเปี้ยนชิพของ เอฟ ทรี สเปนนะครับที่ผมก็อยากได้แชมป์ด้วยเพราะว่าได้ของยุโรปมาแล้วนะครับและก็ตอนนี้อยากได้ของสเปนด้วยนะครับ ครับตอนผมรู้ว่าได้แชมป์ตอนผ่านเส้นชัยใน race สองที่มอนซาสนามล่าที่สุดนะครับ ผมดีใจมากเลยว่าตอนนี้ทำงานกันนะครับทำงานหนักแต่ว่าตอนนี้แบบได้ประสบความสำเร็จแล้วแล้วก็ ต้องบอกว่าดีใจมากดีใจกับทีมด้วยนะครับเพราะว่าได้แชมป์ที่สนามบ้านเขานะครับที่อิตาลีนะครับ ก็ดีใจและก็ ภูมิใจ ตอนนี้ก็ยังไม่โอเคนะครับต้องการช่วยอีกเยอะเพราะว่าที่จะเข้า จี พี ทู จะแพงมากนะครับสามเท่ามากกว่า F สาม แล้วนี่ก็ เราก็ต้องหาสปอนเซอร์เพิ่มนะครับ ขอให้ฝากแรงใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้ยินเพลงชาติไทยของเราที่ยุโรปนะครับ
ไม่เขาชื่อเรา
โอ้โห
อืมเก่งจริงๆ
สุดยอดสุดยอดจริงๆ เห็นธงไทยแล้วขนลุกเลยอืม
อืมใช่ ก็น้องแซนดี้ก็ฝากบอกนะว่าเป็นกำลังใจด้วยแล้วถ้าเกิดมีผู้สนับสนุนมากกว่านี้ก็ดีนะเพราะว่า
ใช่ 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 ก็จะดีมากๆเลย กำลังใจก็จะเยอะมากขึ้น
กีฬารถแข่งเนี่ยต้องใช้เงินสนับสนุนเยอะนะคะตอนนี้เนี่ยก็ผ่าน
ใช่
เอฟ ทรี แล้วล่ะ
ค่ะ
ก็รอลุ้น เอฟ วันค่ะ
ค่ะใช่ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับแซนดี้สตูวิกค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เก่งมากๆนะแล้วก็ยังแวะมารายการของเราด้วยเห็นไหม
เก่งจริงๆเนาะหล่อด้วย น่ารักจริงๆ